สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Pmc Fighter ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ Nation Dark State ในส่วนของสาย d i a b o l o s Violent Bruce นั่นเองครับผม ก็ไม่รู้ว่าคลิปโปรไฟล์ของ Vanguard D มันจะแห้วเหมือนกับรอบที่แล้วไหมรอบที่แล้ว BT 1มายังทำไม่ครบสีเลยทำได้แค่บาเตียแล้วก็มีเหตุการณ์อะไรอื่นๆเข้ามาในชีวิตจนไม่ได้ทำนั่นเอง ก็เอาเป็นว่าจะทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับผมก็วันนี้อยู่กับสีน้ำเงินของบรูซก็ได้รับของเสริมมาจากในชุดของ CP02 กับ unit ทั้ง3ใบใช่ไหมน่าจะ3ใบแหละแล้วก็1 order card นะผม ก็เอาเป็นว่า แนวทางการเล่นของบรูซเนี่ยจะมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถรับชมรับฟังได้ในคลิปของ Pmc Fighter กันเลยผมไปถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ มาครับผมเราก็มาอยู่ช่วงของ ride line กันเช่นเคยนะผม ride line ก็คือการ์ดที่อยู่นอกเหนือจาก main deck ใส่ได้เพียงแค่4ใบณปัจจุบันนะผมก็มีตั้งแต่เกรด 0 1 2 และ 3 นั่นเอง และต้องใส่ sleeve ให้แตกต่างจากตัว main deck ด้วยนะครับผม ก็ในไหนคลิปนี้ก็เป็นคลิปบูเนาะก็จะอยู่หน้าเก่าหน้าเดิมผมกับเรา unit ของ d i a b o l o s Violent Bruce นั่นเอง ก็ใบแรกผมกับ d i a b o l o s Violent Bruce นะครับผมความสามารถ Auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสู่สถานะ Final Rush จนจบ turn นะครับผม ก็สถานะ Final Rush จะเป็นสถานะเมื่อเข้า turn เราหากเรายืน boost 1 turn แล้วก็ unit ใบอื่นๆเนี่ยจะได้รับความสามารถเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับผม ก็นิดนึงเนาะถ้าหากว่าเรา ride เป็นบรูซจาก ride line เนี่ย turn ต่อไปถ้าเราติดสถานะ Final Rush เราสามารถ ride เป็นในส่วนของ Baromagnes เพื่อเล่น skill อื่นของ Final Rush ได้นั่นเองนะครับผม อันนี้เป็น fact อย่างหนึ่งเนาะจะลองไปหาจัดเล่นดูก็ได้ส่วนตัวผมลองแล้วแบบ ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ผมแบบว่าไม่เอามาทำคลิปดีกว่าเนาะก็ขออภัยแล้วกับคลิปที่ spoil ไว้เมื่อนานแสนนาน แล้วก็ความสามารถอย่างหนึ่งของบรูซก็บอกว่า auto Vanguard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าอยู่สถานะ Final Rush ค่า cost คือ soul blast 5 stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณนะครับผม ก็เป็นการ์ดที่สามารถทำให้เราโจมตีได้ถึง 5 wave ด้วยกันนะผมใน turn นั้น ถ้าหากเข้าสู่สถานะ Final Rush อ่ะ ride line เกรด2ผมก็จะเป็น d e v o l o s Anger Richard นะผมความสามารถ auto เมื่ออยู่ในนี้ลงสนามช่อง Vanguard ค่า cost คือนำ rear guard ของคุณ1ใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบครับผม ก็เป็นการ์ดที่เอามาช่วยเติม soul ในช่วงต้นเกมได้ครับผม แล้วก็ Continue rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ก็ skill นี้คงไม่ได้ใช้ผมเพราะว่าใน deck เราจะไม่ใส่เขานั่นเอง เราใส่แค่ในส่วนของ ride line นะครับผม ride line เกรดหนึ่งผมก็จะเป็น d e v o l o s Bad Steve ครับผมความสามารถ auto เมื่ออยู่ในนี้ลงสนามช่อง Vanguard เลือกการ์ดจาก soul คุณ1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลางคุณ1ช่องกลางคุณ แล้วก็ soul charge 1นั่นเองครับผม ก็แน่นอนว่าเรา ride ลงมาแล้วก็ call ในส่วนของตัวเริ่มเนาะ ลงมาช่องแถวหลังช่องกลาง แล้วก็ soul charge ขึ้น แล้วก็ continue ผม rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ไม่ใช้ skill ช่อง rear guard แน่นอนนะผม แต่บางทีอาจจะได้ใช้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ตัวเริ่มหน้าเก่าหน้าเดิมผมกับ d e b o l o s Innocent Mat นะครับผมความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับถ้าเริ่มที่หลังได้จั่วการ์ด1ใบ standard ของตัวเริ่มของภาค Overdress นั่นเองนะครับผม ก็ตัวเริ่มของDark State จะใส่ไปอย่างอื่นก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ตายตัวอะไรอยู่แล้วแหละ จะใส่ตัวเริ่มของบาโรแมกเนตก็มาหลอกไต่เขาก็ไม่มีปัญหาเนาะเพราะสุดท้ายไล่ๆมายังไงก็อาจจะคาดเดาได้แหละว่าสไตล์การเล่น หรือว่าตัว deck จะออกมาแนวไหน โอเค ต่อไปที่เกรด3กันเลย เกรด3ใบแรกผมก็จะอยู่กับเดียบลอสไวโอเลนบลูนะผมใส่ไว้3ใบ เพราะว่าอยู่ใน ride deck แล้ว1ใบนั่นเองนะครับผมจะใส่เพิ่มเติมจากนี้ไม่ได้เพราะมันเป็น4พอดี แล้วก็เกรด3หน้าเก่าหน้าเดิมกับ BT 01ครับผมก็จะเป็นUpward Achromat Majorie ครับผมก็ใส่ไว้4ตัวเลย skill มาจอรี่บอกว่า auto rear guard once per turn เมื่ออยู่ในนี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush ค่า cost คือนำ rear guard ใบอื่นคุณ1ใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบ soul charge 1ใบ แล้วก็ unit นี้พลังขึ้น10,000จนจบ turn นะผม ก็เป็น text once per turn เนาะ once per turn ในที่นี้ก็คือ 1 ตัวสามารถใช้ skill ได้ 1 ครั้งนั่นเอง ก็ไม่ได้เหมือนเป็นแบบ unit ที่ประเภทว่าการ์ดใน per turn เนาะที่ว่าชื่อเดียวกัน 1 ครั้งใน 1 turn อันนี้ skill แยกตัวเลยถ้าหากมี 2 ตัวก็ใช้ skill ตัวละครั้งใน turn นั้นได้นั่นเองนะครับผม ก็มีคำว่าค่า cost มากั้นเนาะสามารถจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นั่นเองตามแต่สถานการณ์นะครับผม แล้วก็เกรด3ใบใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ Order Card ของกับ Hell Blast Full Drive นะครับผม ความสามารถของออเดอร์ใบนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโหดนะครับผมทำให้เรามีพลังโจมตีมากขึ้นแล้วกัน ความสามารถของมันบอกว่าค่า cost คือ counter blast 1เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ จั่วการ์ด1ใบ เลือกการ์ดจากมือคุณ1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard จากนั้นนะผมถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush unit แถวหน้าทั้งหมดคุณจะพลังขึ้น 10,000จนจบ turn ก็ skill นี้บังคับนะครับผมว่าต้อง call การ์ด rear guard ให้อยู่แถวหน้าทั้งหมดก่อน คือแบบมันไม่ได้เหมือนกับ Persona ไรเนาะที่ว่าเป็นความสามารถ Continue ที่ unit แถวหน้าทั้งหมดจะบวกพลังเพิ่มขึ้น 10,000จนจบ turn อันนี้เป็นความสามารถที่แบบว่าเล่นปุ๊บต้องบวกพลังปั๊บนี่เอง ก็ถ้าคุณมี rear guard แถวหน้า1ใบด้วยการ call ของการ์ดใบเนี้ย rear guard ใบนั้นแล้วก็ vanguard จะบวกตัวละหมื่นนะผมถ้า call ไปใหม่อีกตัวหนึ่งจะไม่ได้บวกเพิ่มเติมนั่นเอง ก็ระมัดระวังในการใช้เนาะก็ทางเพจไทยแวนการ์ดเขาก็ทำในส่วนของ insert card เป็น Data ให้ดูเนาะว่าต้องเล่นแบบไหนถึงจะถูกและคุ้มค่าที่สุดนั่นเอง ก็ตามที่ผมขึ้น insert ไว้เลยระหว่างผมพูดนั่นแหละ ก็ใส่ไว้เพียงเท่านี้ผมสำหรับเกรด 3 ต่อไปที่เกรด 2 กันเลย เกรด 2ใบแรกก็จะอยู่ในส่วนของหน้าเก่าหน้าเดิมกับ BT01 กับเดวลอสอีเดนนะครับผม ก็เดวลอสบอยอีเดนบอกว่า continue rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush พลังเพิ่มขึ้น 5,000 และถ้า unit นี้ stand ด้วยความสามารถหรือค่า cost ของการ์ดใน turn นี้จะได้รับ critical บวก1นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวตี15,000ไม่รวม Persona Ride และถ้ามันลุกขึ้นมาได้มันจะบวกพลังอาจจะบวก cri อีกหนึ่งนะครับผมเป็นตัวตี2 cri นั่นเอง แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit จะ hit rear guard หรือจะ hit vanguard ก็ได้ ค่า cost คือ counter blast 1ด้วย rear guard คู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น ก็เป็นการ์ด1ใบที่สามารถมาเคลียร์สนามของคู่แข่งได้เนาะก็ อาจจะมี unit เก่งๆ อย่างเช่นเวริน่าวาเรียนเต้จากคลิปที่แล้วนะผมที่ว่ามีเดสเยอะแล้วก็จะพลังเพิ่มขึ้น หรือจะเป็นในส่วนของแมกโนเลียก็ได้ที่มี rear guard ที่อยู่ในแถวหลังเก่งๆนะครับผมก็สามารถมายิงได้เหมือนกันหรืออย่างของเซรัสไว้ที่เป็นตัวเกรด2เนาะที่เห็นการ์ดออกจากคุกจะลบการ์ดไปนั้น 5,000 ก็เอามายิงได้เองว่าคูฮิตด้วย ก็ใส่ไว้3ใบพอผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรขนาดนั้นนั่นเอง แล้วก็เกรด2ใบใหม่ผมกับ CP02 ก็จะเป็น เดียโบลอสเจ็ตแบ็กเลนานะครับผมเลนาดเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีครับผมก็ความสามารถบอกว่า Continue rear guard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush จะพลังขึ้น 5,000 และในขณะที่ unit นี้โจมตี จะโจมตี unit ที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกันทั้งหมดผมเป็นตัวตีกวาดทั้งคอลัมน์นั่นเอง ก็ตีทะลุทั้งคอลัมน์เนาะ ก็จะหมายความว่ายังไงให้นึกถึงไอ้กระปอมม่วงแกมเหลืองของ อะไรของเจ้า ออฟฟิศเนาะที่ว่ามันตีทั้งคอลัมน์ได้นั่นเอง ก็เป็นการ์ดหนึ่งใบที่เอามาเคลียร์สนามคู่แข่งได้ผมแล้วมาตีทั้งคอลัมน์แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit soul charge 1และถ้าเป็นการ์ดคุณเป็นเดียวลอสเวลเลนบรูซเลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งไม่เกิน1ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ ก็ skill นี้เป็น skill ที่เกิด auto เนาะถ้าเงื่อนไขครบ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณตี rear guard ในคอลัมน์นั้นตี hit 2ตัว skill ตี hit มันจะเกิด2ทีผม คุณจะได้ soul charge 2แล้ว call การ์ด rear guard จาก soul เนี่ย2ใบลงช่อง rear guard นั่นนะเรียกเป็นคำพูดมาก่อน ตีฮิต1คอลัมน์ที่เป็น rear guard soul charge 2เลือกการ์ดจากใน soul 2ใบ call ลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่นะครับผม2ใบประมาณนี้แล้วกัน ก็ถ้าพูดงงๆก็ต้องขออภัยเนาะตอนนี้มันก็ประมาณจะตี 1แล้ว ก็ใส่ไว้เลยครับเลนาร์ด4ใบ หรือถ้าใครไม่ชอบจะใส่เป็นส่วนของ หลังกล้อง SD 02ของ Bruce ก็ได้นะผมกับ ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดูแล้วกันไอตัวที่บอก Counter Blast Soul Blast แล้วเลือกเดโบลอส1ตัวบวกพลังเพิ่มขึ้น 10,000นะครับผม ก็ ถ้าไม่ชอบก็หักไปใส่เฉลี่ยเฉลี่ยกันได้แล้วกันผมใส่ประมาณนี้แล้วกันเพราะผมถนัด โอเค ต่อที่เกรด1กันเลย เกรด1ไปได้ผมก็จะอยู่ในส่วนของ Perfect Guard ที่กับRecusas Head Dragon นะครับผม ความสามารถของ Perfect Guard ก็บอกว่า auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง Guardian นะครับผมทิ้งการ์ดในมือ1ใบเลือก unit ของคุณ1ตัวจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้นั้น แล้วก็ถ้ามือ1ใบหรือต่ำกว่าจะไม่ต้องทิ้งมือนั่นเองเป็น PG ไม่ทิ้งมือกับนิยามของมันนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็เป็นส่วนของ BT01 เนาะ BT01 ก็จะใส่ไว้หน้าเก่าหน้าเดิมค่อนข้างจะเยอะเลยกับใบแรกของทำมาหากินกับSteam Battler กุนกุนุรามนะครับผม เริ่มเรียกชื่อคล่องแล้วพอเรียกชื่อเล่นบ่อยนั่นเอง กุนกุนุรามบอกว่า auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard soul charge นะครับผม ก็ไม่ได้บอกว่า soul charge เงื่อนไขเนี่ยมันจะลงจากมือหรือจะลงจากไหน เพราะฉะนั้นถ้าหากโดนเซรัสไว้จับเข้าในส่วนของ คุกกลาง Galactic อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละออเดอร์คุกของเราเขาแล้วกัน เมื่อลงมาก็ soul charge ได้นะครับผม แต่ว่าต้องระวังเนาะเพราะว่า deck บรูซเนี่ยมันค่อนข้างจะ soul charge หนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็ระวังเรื่อง deck out แล้วกัน แล้วก็ความสามารถ Active rear guard once per turn ค่า cost คือ soul blast 3จั่วการ์ด1ใบ skill นี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ผมส่วนมากก็มาใช้แค่ลงสนาม soul charge นั่นเอง ต่อไปก็ของทำมาหากินจริงๆจังๆแล้วแหละก็จะเป็นโปรโตบอลดราก้อนนะผม ของโคตรดีใส่ไว้ 4 ตัวโปรโตบอลดราก้อนบอกว่า auto rear guard เมื่ออยู่ในนี้โจมตีหรือ boost ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush counter blast 1นำ rear guard ใบอื่นคุณหนึ่งใบเนี่ยเข้าสู่ soul เลือกการ์ดจากใน soul คุณหนึ่งใบนำกลับขึ้นมือ นั่นหมายความว่าคุณสามารถวนสิ่งของที่เรา soul charge ไปแบบไม่ได้จงใจชาร์จอย่างเช่น Over Trigger จะเป็นในส่วนของ Perfect Guard หรือจะเป็น unit ใบอื่นๆนะผมเอาสามารถเอากลับขึ้นมือได้นั่นเอง แต่ก็แลกกับการที่เพื่อนในสนามจะหายไป แต่ว่าอย่าลืมว่าผมว่าเรามีส่วนของเลนาร์ดมาช่วยในตรงนี้นะผมการ call การ์ดจาก soul ลงมาเล่นต่อนั่นเอง มาผมแล้วก็จะเกรดหนึ่งสุดท้ายที่เราจะใส่กันไว้เลยก็คือเดียบลอสมาดอนน่ามาเบลนะผมใส่ไว้ 3 ตัวพอ skill มาเบลบอกว่า auto เมื่ออยู่ในนี้ boost vanguard ถ้าอยู่ในสถานะ Final Rush counter blast 1เป็นค่า cost เลือก vanguard คู่หนึ่งใบ unit นั้นจะได้รับ triple drive จนจบ turn ทำการ drive check 3ครั้งนั่นเอง แล้วก็ flag อย่างหนึ่งเป็นการเพิ่มความสามารถ triple drive ให้นะผมไม่ได้บวก drive นั่นเอง ต่อให้มันลุกขึ้นมาหรืออะไรก็ตามก็จะแค่ triple drive ผมไม่ได้มีการบวกเพิ่มแต่อย่างใดนั่นเอง เข้าใจตรงกันเนาะก็ใส่เพียงเท่านี้พอผมเพราะยังไงแล้วก็มีในส่วนของโปรโตบอลเนี่ยเอามาวนขึ้นเล่นได้ต่อหรือเป็นเลนาก็ได้ call ลงช่องระหว่างนะครับผมก็เกรด1มีเพียงเท่านี้ต่อไปที่เกรด0กันเลย มาครับผมเข้าสู่ช่วงของเกรด0เกรด0แน่นอนว่าผมจะเริ่มในส่วนของ Over Trigger ก่อนอยู่แล้วนั่นเองก็จะเป็น Over Trigger ใบเก่าใบเดิมกับจักรพรรดิมังกรขุมนรกแห่งความแค้นกอมากิเอล Over Trigger เป็น trigger เพียงใบเดียวที่ใส่ได้ใน1ใบใน deck ครับผมความสามารถคือเมื่อได้เช็คเจอหรือว่า damage check เจอจะบวกพลัง 100 ล้านให้กับ unit 1ตัวก็เลือกได้เลย แล้วก็จั่วการ์ด1ใบจากนั้น remove Over Trigger ออกนอกเกมนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเกิดเราได้เช็คเจอในการต่อสู้ที่ unit ของเราโจมตีความสามารถเพิ่มเติมก็จะทำงานผมความสามารถเพิ่มเติมของกอมากิเอลบอกว่า จนจบ fight นี้ vanguard ของคุณ1ใบจะพลังเพิ่มขึ้น 10,000 และ critical บวก1จนจบ fight นะครับผมคำว่าจนจบ fight คำขยายความมันคือ จนกว่าจะรู้ผลแพ้ชนะในแมตช์นั้นนั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็น over trigger เพียง1ใบที่เราอยากได้เช็คเจอตอนเกรด1ครับผม ได้เช็คเจอตอนเกรด1เกรด1ตี2 cri ride line เกรด2ตี2 cri โคตรโหดโคตรอันตรายนะผม แต่โอกาส มันมีน้อยผม แต่ก็ใช่ไม่ว่าจะไม่มีเลยนั่นเอง แล้วก็ trigger ใบใหม่ก็จะเป็น front trigger 4ใบผมกับ d e v o l o s Girl นาตาเลียผมความสามารถ Continue Guardian Circle นะผม ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า จะได้รับ shield เพิ่มขึ้น 5,000 นะผมเป็นการ์ด พลัง 20,000 ที่เป็นค่า shield นั่นเองเป็น front 4ใบก็ช่วงนี้มันก็ต้องใส่อย่างนี้แหละ มันยังไม่มี trigger text อื่นมานะครับผม ก็save save ตัวเองไว้หน่อยเนาะหาทางรอดให้ตัวเอง ต่อมาก็จะเป็นส่วนของ Critical ทั้ง 7 ใบก็จะเป็นDiabolos Girl ไม่ Frinty Slasher แล้วก็เป็น Diabolos Girl อาริอาชื่ออะไรนะอาริอานาผมก็ใส่เพียงเท่านี้พอ ก็จริงๆ อยากจะใส่ cri ให้เยอะกว่านี้เนาะแต่ว่า ใส่ front ไปแหละ เอามาค่า shield มาป้องกันนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า เผื่อขาป้องกันไว้มั่งแล้วกันเนาะเอาประมาณนี้ดีกว่า ใครไม่ชอบสามารถใส่เป็นส่วนของ front 3 cri 8ก็ไม่ว่ากันนะครับผม แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่ draw เนาะเพราะว่า deck มันก็จะเอาง่ายอยู่แล้วในส่วนของบรูซนั่นเอง ก็ตัวจั่วแล้วก็มีในส่วนของมาโจรี่ช่วยจั่วเนาะก็ไม่จะมีความจำเป็นเท่าไหร่นั่นเอง ก็มีเพียงเท่านี้ผมสำหรับ Trigger Set ต่อไปที่ Combo Test กันเลย มาผมเข้าสู่ช่วงของ Combo Test กันเหมือนเดิม ก็เช่นเคยทำการ set up มือขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการสาธิตนั่นเองครับผม จากนั้นก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านผมไม่ว่าจะเป็น donate โดยตรง หรือว่าจะเป็นกด Super Chat Super Thanks หรือว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์คลิปนี้ครับผมเพื่อให้ช่องผมเนี่ยมันเติบโตไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็เช่นเคยผมได้ของมาใหม่แล้วก็จะเป็นใบเริ่มก่อนเริ่มหลังของทีมฟรีกิตนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเอาสลับนอกชึบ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  ฟึบอ่ะผมเลือกใบซ้าย ผมได้เริ่มก่อนครับผมการที่เดียบลอสเปเรนบูได้เริ่มก่อนเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมโอเคผมเข้าแล้วก็ stand up Vanguard เดียบลอสอินโนเซนต์แมทนะครับผม skill เข้า turn stand and draw ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบผมโอ้โหตอนนี้ ผมทิ้ง Perfect Guard แล้วกันเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะผมก็มันเป็นเรื่องสมมุติเนาะไม่มีศัตรูอะไรให้โจมตีอยู่แล้วอ่ะ ride ผมเป็นเดียบลอสแบสตีฟครับผม skill ของสตีฟขยับแมทลงมา soul charge โอเค soul charge เป็นอีเดนค่อนข้างจะดี จบ turn แล้วผมคู่แข่งตีมาก็รับ damage เลย damage check เป็นมี trigger ครับผม เข้า turn เราที stand and draw โอ้จั่วได้เลนานะผม แน่นอนว่าทำการทิ้งเลนาไปเลยนั่นเอง อ่ะ ทิ้งครับผม ride deck ride ผมเป็น Diabolos Anger Recharge skill Recharge ครับผม เมื่อลงสนามช่อง vanguard ค่า cost เอาแมทเข้า soul ฮะจั่วการ์ดคือหนึ่งใบ ก็ยังไม่ต้องแห่อะไรมากนะช่วงต้นเกมอ่ะให้ Richard โจมตีผม Drive Check ไม่มี trigger ผมเป็นกุนูรามคู่แข่งตีมาก็รับ damage เล่นนะผม เพราะว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว damage check ขี้ครับผมพลัง vanguard เข้า turn เราที่ stand and draw ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบผมทิ้งเป็น cri เลย ride ผม Diabolos เบลเรนบรูซนั่นเอง call เป็นส่วนของกุนกุนุรามก็ได้ผม soul charge หนึ่งชาร์จเป็น front ด้วยโคตรเท่ ยังไม่ต้องทำอะไรมากแหละ ปล่อยไว้เพียงเท่านี้พอให้บรูซโจมตีผมพลัง 21,000 twin drive first check เป็นบรูซ second check ไม่มี trigger ผมเป็นออเดอร์ก็คู่แข่งตีมาก็รับให้ถึง5 damage ไปเลยผม เพราะเราต้องจำเป็นต้องใช้ damage check 1 2 3มาไม่มี trigger ครับผม บอร์ดสนิทสิทธิ์ใส่หน้า ก็ไม่เป็นไร ได้บอร์ดก็คลิปนี้ก็ตัดง่ายหน่อย ไม่ต้องใส่ effect trigger check มาก เข้า turn เรา stand and draw เข้าสู่สถานะ Final Rush นะผม จากนั้นก็ Persona Ride Diabolos Violent Bruce ก็ Text Continue ครับผม เมื่อ Persona Ride อ่ะบวกแถวหน้าพลังขึ้น 10,000จนจบ turn เรา จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ call ผมเป็น Upward Acrobat Marjorie จากนั้นก็ร่ายออเดอร์ผมกับ Hell Blast Full Drive ครับผมหนึ่ง counter blast นะจั่วการ์ดหนึ่งใบ อ๋อจั่วเป็นโปรโตบอล เอาการ์ดหนึ่งใบครับผม จากมือเนี่ย call ลงช่อง rear guard call เป็นเดบลอสแจ็คแบทแจ็คเกอร์แบทเลนานะผม จากนี้ก็แถวหน้าพลังเพิ่มขึ้นอีก10,000นะครับผม ก็เริ่มเป็นเลือก unit แถวหน้าเนาะอ่ะพลังเพิ่มขึ้นอีก10,000ทีนี้แถวหน้าเราก็จะตีแรงมหาศาลผมตอนนี้ก็ตีขั้นต่ำประมาณ20,000ถึง30,000แล้วอ่ะ call เป็น เอากุนกุนุรามออกครับผม call เป็นเดบลอสมาดอนน่ามาเบล โปรโตบอลดากอนสองใบครับผม อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ผมเริ่ม Battle Phase ครับผม ทีนี้หลักการการเริ่ม Battle Phase นะ เราเป็นบรูซเรา Final Rush เมื่อบรูซตี soul blast 5เราก็ต้องถอด soul 5เพื่อ ให้ rear guard แถวหน้าลุกนั่นเองครับผม ทีนี้เราก็จะมาลำดับการตีกันนะครับผม มาครับผมอย่างอันดับแรกเราต้องเช็คการ์ดใน soul นะว่าการ์ดใน soul เรามีอะไรให้เอาขึ้นมือ ตอนนี้ที่เห็นสำคัญก็จะมีส่วนของ Front Trigger เนาะ โอเคครับผมเริ่ม Battle Phase นะ ให้ โปรโตบอลบูทนะผม จากนั้นก็มาจอรี่โจมตี ทีนี้ผมจะเลือกใช้ skill ของ ใครต่อดี skill ของโปรโตบอลแล้วกันหนึ่ง counter blast นะผม เอามาเบลเข้า soul ฮะ แล้วก็เอาการ์ดใน soul หนึ่งใบกลับขึ้นมือ ผมเลือกเอาเป็นส่วนของนาตาเลียขึ้นมือครับผม ทีนี้ก็ เอาเป็นใครดี skill มาโจรี่ครับผม ดีไหม ยังแล้วกัน ยังไม่เอา skill มาโจรี่อ่ะ ทีนี้ก็โจมตีเสร็จนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาเป็นเลนาโจมตีครับผม skill โปรโตบอลฮะหนึ่ง counter blast ผมเลือกที่จะเก็บเป็น มาโจรี่เข้าสู่ soul ฮะ เอาการ์ดจากใน soul ขึ้นมือหนึ่งใบ ผมเอาเป็นบรูซแล้วผมที่ Persona Ride ก็เป็นบรูซที่อยู่ใน ride line เนาะ ก็จะกลับขึ้นมือแล้วเห็นอย่างเงี้ยแหละ จากนั้นให้เลนาโจมตี vanguard สมมติว่าโจมตี hit นะครับผม soul charge 2 ชาร์จ1ชาร์จ2ครับผมเป็น heal trigger ก็ถ้าตีฮิตสองตัวครับผม มันบอกว่าแค่ตีฮิตนะครับผม ตีฮิต ก็ถ้าตี hit vanguard แล้วก็ rear guard unit แถวหลังก็จะ skill จะเกิดผลสองที่ call การ์ดใน soul สองใบครับผมหนึ่งสองอ่ะ ได้เลนตีเพิ่มครับผมก็ประมาณนี้ ให้มาโจลี่โจมตีครับผม skill มาโจลี่ฮะ จะนำเป็นโปรโตบอลช่องหลังนี้เข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ soul charge หนึ่งครับผม ชาร์จเป็น cri ก็เป็นการเติม soul ไปด้วยไปในตัวครับผมอ่ะมาโจลี่พลังขึ้น10,000จาก skill ตัวเอง จากนั้นให้ มาเบลบูสแล้วก็ให้บรูซโจมตีก่อนลำดับ skill ผมให้ skill มาเบลเกิดก่อน1 counter blast นะผม vanguard เป็นบรูซและอยู่ในสถานะ Final Rush บรูซจะได้ triple drive จนจบ turn นะครับผมใช่ไหม ใช่จนจบ turn จากนั้นก็ soul blast 5ครับผม soul blast เป็นอะไรที่ไม่จำเป็นออกเนาะผมจะ soul blast เป็น ride line หนึ่งสองสาม กุลกุลราไม่ใช้สี่แล้วก็เป็น เอาเป็นโปรโตบอลก่อนเป็น5ใบครับผม stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดอะ triple drive ผม first check ไม่มี second check ไม่มี third check ไม่มีครับผม ว้าว โอเค คลิปนี้ตัดสบายหน่อย ไม่มี trigger หล่นสักใบ ทีนี้ครับผม ยังไงต่อดีซิ ให้มาโจลี่โจมตีครับผม skill มาโจลี่ก็จะใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผม เพราะว่ามันใช้ skill ไปแล้ว พลังมาโจลี่ตอนนี้ก็จะเป็น 43,000 เนาะ เพราะว่าตัวเองยืนที่ 13,000 skill ตัวเองเป็น 23,000 ความสามารถของ Order Card แล้วก็ Persona Ride อีก 20,000 เป็น 43,000 ให้เลนาโจมตีผม สมมติถ้าเลนาโจมตีฮิตอีกก็ soul charge หนึ่งครับผม แล้ว call การ์ดหนึ่งใบจาก soul ลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ ก็ skill บังคับทำอะเนาะอ่ะผม call เป็นเลนาไว้แถวหลังแล้วกัน แต่มันทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ ก็ step การเล่นของบรูซก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็เข้าสู่ช่วงของท้ายคลิปกันเลย เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ deck profile ส่วนของ d e v o l o t Violent Boost ที่ได้ของเสริมจาก CP02 เนาะก็ลูกเล่นอาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมผม แต่ว่า จะว่าไงดี มันเติมการ์ดมาใหม่แค่เพียงแค่4ใบนั่นเองทำให้แบบ deck บรูซเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่น flow มากกว่าเดิมนั่นเองครับผม แล้วก็มีตัวเก่งอย่างเลน่าช่วยตีเคลียร์บอร์ดคู่แข่งได้นะเพราะว่ามันตีกว่าทั้งคอลัมน์ มีมาเบลที่สามารถบวกได้ให้กับบรูซได้ไม่ใช่บวกมีการเปลี่ยนจาก twin drive เป็น triple drive ให้กับบรูซได้นั่นเอง ส่วน order card เท่าที่ผมลองเล่นมา มันมีโอกาสได้ใช้ผมแต่ไม่ได้ใช้บ่อยและขนาดนั้น ต่อให้ soul charge เข้าไปเนี่ย ก็ยังมีส่วนของโปรโตบอลที่สามารถวน order card กลับขึ้นมือมาเล่นต่อได้นั่นเอง ก็เอาเป็นว่าเป็น deck ที่เล่นค่อนข้างจะสนุกเนาะกับบรูซก่อนถ้าเริ่มก่อนได้เปรียบผม ถ้าเริ่มหลังก็ภาวนาให้คู่แข่งไม่มี Persona Ride แล้วกันนะก็ตัวใครตัวมันแล้วกันหากเราเริ่มหลัง ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็เช่นเคยครับผมก็เป็น side story ของน้องโชคดีครับผมก็จะอยู่กับเขาไปก่อนนะ ก็ ใคร เป็นห่วงน้องโชคดีก็สามารถให้กำลังใจน้องโชคได้ครับผม ก็ไม่ต้องมีอะไรมากพิมพ์ขอให้น้องหายไวๆใต้คลิปนี้ก็ได้ ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ deck profile จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็ ไปเจอกันนะครับผมคลิปต่อไปบ๊ายบายครับ ก็มาอยู่กับโชคดีเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันที่20กว่าๆน่าจะ24วันนี้น่าจะ25แหละเพราะว่าตอนอัดคลิปเสร็จเนี่ยก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะผมจะตีหนึ่ง หรือไม่ก็ตีหนึ่งเข้าไปแล้วแหละก็อาการน้องโชคตอนนี้ก็เป็นผักนะครับผมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ทำได้มากสุดก็แค่ป้อนน้ำป้อนอาหารให้นะครับผม ก็ จริงๆสงสารเขานะที่ต้องมาอยู่สภาพนี้เพราะเขาแบบ มันเป็นความผิดของผมด้วยแหละที่ตอนเด็กๆไม่ได้พาเขาไปฉีดวัคซีนเนาะก็ ตอนเด็กไม่มีรายได้เนาะเลี้ยงตามมีตามเกิดตามประสาคนเลี้ยงแมวจรกลับมาเก็บมาเลี้ยงนะผม ก็ตอนนี้โชคดีก็ ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมแหละแต่ว่าสภาพเขาคือ เป็นผัก ต้องมีคอยมีคนเอาป้อนข้าวป้อนน้ำให้เขาอยู่ก็ทุกครั้งที่ผมเรียกเขาผมก็จะเช็คเขาตลอดว่าเขาเป็นยังไงมั่งเขาก็จะกระดิกหางเห็นไหมโชค ดูโชค เห็นไหมกระดิกหางรับรู้ผมว่าเขายังรู้ตัวอยู่ว่ามีคนคิดถึงเขา <sighs> ก็ จริงๆจะปล่อยเขาไปเลยแบบไม่ทรมานมันก็ยังไงอยู่เนาะคือ มันมีสองช้อยมันไม่ทั้งไม่ถูกและไม่ผิดนะครับผมคือช้อยแรกคือให้เขาจากไปแบบสงบกับช้อยสองคือเราพยายามรักษาชีวิตเขาเผื่อปุ๊บเขารอดเขาจะได้อยู่กับเราต่อเนาะแต่ว่า มันก็เหมือนเป็นการทรมานเขาแหละเอาเป็นว่า ผมขอเลือกที่จะช่วยเหลือเขา จนกว่าเขาจะจากไปเองแล้วกันเนาะ คงจะพูดเหมือนทุกคลิปแหละว่าโชคเขาจะอยู่สภาพนี้ แล้วผมก็จะตราบใดโชคยังมีชีวิตอยู่ผมก็จะมาเอาโชคมาใส่ในท้ายคลิปของผมนี้ทุกวันแหละ ก็ อยากให้เป็นความทรงจำดีๆความทรงจำหนึ่งเนาะของโชคกับผม ก็ตามภาษาเหมือนคุณตาชีเนมอนกับผู้จัดการร้านนั่นแหละ อันนี้ผมเริ่มเพ้อไปเรื่อยแล้ว ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปมาถึงช่วงนี้จนจบนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับโชคดีนะครับผม ก็ลาจากก็ด้วยภาพของโชคดีครับผม ตาลอยซะแล้วลูก โอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูจนจบ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ขอรู้ว่าผมอาจจะทำงานอยู่ ก็ว่าราตรีสวัสดิ์ละกันบ๊ายบาย